สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระ สมเด็จวัดระฆังนะครับ เรียกว่า เป็นพิมพ์ เกศชโย ก็ใช่นะหรือสมเด็จ เกศชโยก็ถูกนะเพราะว่าเป็นอกล่องนะ แต่ส่วนมากท่านก็จะเรียกว่า พิมพ์เกศชโยอกล่อง หูบายสี เนื้อมวลสารเป็นของวัดระฆังนะเพื่อนสมาชิกละเอียดละเอียดยิบเลยนะ เนื้อนี่แน่นนะ บางทีเราเห็นลักษณะอย่างนี้ก็จะเกศชโย เกศชโยนะ แต่ถ้า บางตำราเขาก็บอกว่าเนื้อ มวลสารวัดระฆังนะแต่ว่าพิมพ์เกศชโยนะ พิมพ์อกล่อง หูบายสี สวยงามนะเพื่อนสมาชิกก็แล้วแต่ว่าเรา เรามียังไงเราก็สะสมนะ สะสมไว้แบบนั้นนะ เป็นพระที่เรา มี เราครอบครอง ก็ ถือว่า เป็นบุญบารมีของเรานะ เพื่อนสมาชิกก็ ค่อยๆพิจารณานะ พิจารณาให้ดีเรา เราอย่าปล่อยให้พระเราหลุดมือนะ เราอย่าไปเชื่อนะพวกที่ไลฟ์สดขายพระ ต้องแบบนั้นต้องแบบนี้สุดท้ายก็ต้องเหมือนเขานะ สุดท้ายก็ต้องเหมือนเขาแต่ถ้า เราไม่เหมือนเขาเราก็ขายไม่ได้เป็นพระเก๊ไปอย่างนี้นะเป็นต้น เพื่อนสมาชิกที่ถามไถ่มาก็ ประมาณนี้นะ พอจะมาหาไปอ่านดูใน คลิปเจอก็มาเล่าสู่กันฟังว่า เราดูก็ดูได้นะเป็นศึกษา เป็นประสบการณ์นะเราก็แยกแยะวิเคราะห์ นะเราไม่จำเป็นต้องเอาพระเราเนี่ยไปไปเปรียบหรือไปเทียบ กับคนอื่นนะเพื่อนสมาชิก ถ้าเรามีข้อมูลถ้าเราว่าข้อมูลเรามีเราศึกษามาแบบนี้ชัดเจนแบบนี้ ก็สบายใจได้นะเพื่อนสมาชิก อันนี้พ่อใหญ่มหา เอาประสบการณ์ตัวเองมามาเล่าสู่กันฟังนะอย่างองค์นี้ เนี่ยโอ้โหแบบ เหมือน ของเซียนดังท่านหนึ่งนะที่ท่าน มี สถาบันตรวจสอบรับรองพระอยู่แถวแจ้งนะ พ่อใหญ่มหาเห็นท่านนำออกมา ไลฟ์สดนะ เนี่ย เกศชโยเหมือนกันนะอกล่องบายสีเหมือนกันนี่โอ้โหสวยงามมากนะ ของท่านก็สวยงามนะ ของพ่อใหญ่มหานี่ก็อาจจะไม่เหมือนของท่านแต่ว่าเทียบเคียง ดู นะ ดูหลายรอบเทียบเคียงดูหลายครั้งก็โอ้คล้ายคลึงกันก็แค่นั้นนะนะ เราก็ไม่ดีใจเราก็ไม่ ไม่ดีใจจนออกหน้าออกตาแต่เพียงให้รู้ว่าเออเนี่ยของเรา เหมือนของเซียนใหญ่ได้ยังไง เราเป็นชาวบ้านธรรมดา นะ เราเป็นชาวบ้านธรรมดาแต่ว่าของเรานี่ไปเหมือนของเซียนระดับประเทศได้ยังไงแสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว ถ้าสายพาณิชย์นะเรามาถูกทางแล้วแต่ว่า สายอนุรักษ์เราก็ไม่เป็นไรนะเราก็สะสม ถูกก็ใช่ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะ เราดูเต็มองค์ก่อนนะนี่กูด้านข้างเห็นไหมลักษณะการปาดนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยการปาดนะ ปาดจากด้านหน้านะปาดจากด้านหน้า ไปด้านหลังอย่างนี้นะ แล้วก็มาดูด้านหลังเนี่ยเห็นไหมครับ ด้านหลังนี่มีเม็ดเล็กๆนะ มีเม็ดเล็กๆนะ เม็ดเล็กเม็ดใหญ่เกิดขึ้น นะร่องรอยมีรอยปูไตนะเนี่ย แล้วเราดูใกล้ๆจะเห็นนะเพื่อนสมาชิกนะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะ นี่คือความงาม ของท่านนะ เราดูเต็มองค์เป็นอย่างนี้นะ พ่อใหญ่มหามีองค์นี้องค์เดียวนะที่เป็นเกจโยนะ อกล่องบายสีเนี่ยมีองค์นี้องค์เดียว เดี๋ยวเรามาดู ใกล้ๆกันนะเป็นยังไง เพื่อนสมาชิก ถ้ามีก็ลองเอามาแลกเปลี่ยนกันดูนะประสบการณ์ พ่อใหญ่มหาก็ ก็เคยเห็นนะมีเพื่อน ท่านหนึ่งคือ การแลกเปลี่ยนพระกันก็มีนะคือไม่ไม่ได้ขายนะ เราอาจจะมีหลายองค์หรือว่าท่านอาจจะมีองค์เดียวแต่ว่าเขาชอบของเราเขาเอาครูบาอาจารย์เอาพระ พิมพ์อื่นทรงอื่นมาแลกของเราอย่างนี้ก็มีนะก็มีพ่อใหญ่มหาก็เคยทำนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราเราชอบนะ เราชอบเราไม่เคยมีแบบนั้นเราอยากมีเราก็ไม่ต้องซื้อเราแลกเปลี่ยนเอานะ โอ้ โหบายสีนี่ งดงามนะเพื่อนสมาชิกนี่ ดูพระพักดูเกศนะเกศนี่อวบนะ โคนเกศนี่อวบนะ เหมือนกันเหมือนกับวัดระฆังเลยนะ เกศโยเนี่ย มวลสารมาแบบเดียวกันพิมพ์ทรงเนื้อหาก็แบบเดียวกันนะเนี่ย ลักษณะเอียงนะ เกศเอียงมาทางด้านซ้ายเรา เอียงมาทางด้านซ้ายเรา เราก็จะเห็นลักษณะซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังด้านใน ม้วนหดเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ม้วนหดเข้าไปด้านใน เราเห็นซุ้มระฆังเขาเนี่ย ก็จะมี มีร่องรอยนะมีรอยยุบ มีรอยยุบมีรอยแยกนะ มีรอยยุบมีรอยแยกมีรอยปริรอยแตก เนี่ย แบบเป็นธรรมชาตินะเพื่อนสมาชิกนี่ ดูนะ การหมุนเนื้อ ขององค์พระเนี่ยหมุนเข้าไปด้านในนะ เนี่ยหมุนเข้าไปด้านในเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ยหมุนเข้าไปด้านใน ดูตัวองค์พระนะ เนื้อพระเขาจะไม่ ไม่เรียบตึงนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ยดูหน้าอกอกล่องเห็นไหม เนี่ยอกล่อง อกล่องก็จะ เนื้อก็จะม้วนนะ ม้วนเข้าไปด้านใน ม้วนเข้าไปด้านใน แล้วก็จะเห็นลักษณะ พิมพ์ทรงนะ พิมพ์ทรง พิมพ์ทรงที่เราเห็นเนี่ย คลื่น ยุบย่นนะ ยุบย่นหดเหี่ยวนะ ยุบย่นหดเหี่ยว ดูแขนเนี่ยเพื่อนสมาชิก เนี่ยความงาม ความงาม คือเขา คือเขาไม่ตึงนะเพื่อนสมาชิกนี่คือเขาเขาไม่ตึง เขาก็จะ ม้วนหดลงอย่างเงี้ยนะ เนี่ยคลาสสิก งามแบบคลาสสิกเนี่ยหายไปแบบธรรมชาติ หลุดออกไปแบบธรรมชาตินะ เนี่ยดูเขา คือเขาได้สมมาตรกันนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ เส้นเขาก็จะไม่ไม่ balance กันนะนะ เนี่ยก็จะยาวสั้น ยาวสั้นแตกออก เราหาดูหาชม พระที่เป็นธรรมชาติอย่างนี้ไม่ค่อยมีนะเพื่อนสมาชิก ที่เป็นของแบบบ้านๆเรานะ เราเห็นแต่เฉพาะของ เซียนที่เขา ไลฟ์สดขายกันนะ บางองค์ก็เหมือนของเรา นะบางองค์ก็คล้ายกันเหมือนกันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพื่อนสมาชิก ก็ทำให้เราได้ ได้แยกแยะได้ศึกษา เนี่ยเพื่อนๆดูดูฐานนะ เห็นไหมครับ ดูฐานเขาเนี่ยดูเส้นเขานะ ดู คือเขาคือเขาไม่ตึงอะนะ เขาก็จะปริออกแยกออกแตกออกเนี่ยนะ ปริออกแยกออกแตกออกอย่างเงี้ยนะ ของเลียนแบบ เราก็ดูออกนะถ้าหากว่าเรามีมีข้อมูลนะเพื่อนสมาชิกเรามีองค์ความรู้เนี่ย ดูเส้นเขาเนี่ยเส้นแต่ละเส้นเห็นไหมครับ องค์นี้ก็จะคลาสสิกตรงที่ฐานเนี่ยเขาจะตัดชิดเลยนะฐานนอกฐานในมีเส้น สองเส้นเนี่ยเลื่อนรางบางๆเนี่ยเพื่อนสมาชิกเนี่ย แบบนี้นะ เลื่อนรางบางๆเนี่ยคือหาหาดู หาดูยากนะ หาดูยากถ้าหากว่าเป็นของแท้นะ หาดูลำบากนะ ถ้า ของเราไปตรงกับของ ครูบาอาจารย์ของเซียนที่เขานำออกมาไลฟ์สดให้เราดู มันก็เป็นสิ่งที่แปลกมหัศจรรย์นะเพื่อนสมาชิก ของเราคนธรรมดาไปเหมือนของเขาเนี่ย เห็นไหมครับดู ลายจุด ลายจุดในแต่ละเส้นนะ เพื่อนสมาชิกดูดูคลื่นตรงนี้นะ เป็นคลื่นเลยนะเนี่ย ดูซุ้มระฆังด้านในเป็นคลื่นเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ ยุบย่นหดนี่เป็นคลื่นลงมาเลยเห็นไหมครับ เนี่ยดูดูด้านในซุ้มระฆังนะเพื่อนสมาชิกนี่เห็นไหมครับ แล้วดูขอบอ่าดูใกล้ๆนะ ดูความงามเนี่ยเห็นไหมครับ ที่พระยาบอกพระยามหาบอกว่าเป็นคลื่นเนี่ย ดูเนื้อพระคือเขาไม่เรียบตึงนะ แห้ง องค์นี้แห้งแกร่งนะ องค์นี้แห้งแกร่งเลยนะเพื่อนสมาชิกนะ แห้งแล้วแกร่ง องค์นี้แห้งแกร่งเลยนะ เนี่ยดูพระพักตร์ ดูด้านในซุ้มระฆัง ที่พ่อใหญ่มหาบอกเมื่อกี้นะ ยุบย่นหดเหี่ยวนะ แห้งแกร่งองค์เนี้ย เนี่ยเพื่อนๆดูเนื้อเขาสิครับ ดูลายเส้น บิดเบี้ยว บิดเบี้ยวยุบย่นหดนะบิดเบี้ยวยุบย่นหดนะ นี่คือด้านหน้าพอมาดูด้านหลัง เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูด้านหลังเลยครับ รอย รอยปูไตเห็นไหมครับเลือนลางบางๆเบาๆนะ แล้วเราก็จะเห็น คราบนะ คราบน้ำมันตังอิวนะเหลืองๆเขียวๆติดเนี่ย เป็นคราบน้ำมันตังอิว รูพุนทั่วองค์พระเลยนะเพื่อนสมาชิกองค์เนี้ย ขอบข้างก็เห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ปริแยก ปริแยก ปริแยกเนี่ย แตกร้าวลานนะนะ แล้วมาดูด้านข้างกันนะ เนื้อละเอียดนะเราไม่ค่อย มายุคหลังๆยุคปลายเราไม่ค่อยได้เจอเม็ดแดงเม็ดดำในองค์พระของเกศไชโยนะเพื่อนสมาชิกเพราะว่าเป็นเนื้อที่ละเอียด เราดู เนี่ยดู ด้านข้างตัดขอบ คลาสสิกมากนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เราดู เราดูทุกจุดนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ความงาม ศิลปะ เราดูทุกจุดนะเพื่อนสมาชิกดูทุกข้าง เพื่อนสมาชิกดู ดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ